Holysai สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้ Holysai จะมาสรุปข่าวประจำสัปดาห์ให้ฟัง มาเริ่มกันที่ข่าวแรก อัปเดตข้อมูลหูฟัง Dunu Vernus โดย Dunu Vernus เป็นหูฟังตัวใหม่ของ Dunu ที่ยังไม่ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการ โดยเพิ่งจะมีข้อมูลเพิ่มเติมออกมาเล็กน้อยว่า เป็นหูฟังสีเขียว เมื่อเทียบกับตัว Falcon Pro แล้ว คาดว่าสเปคอาจจะไม่ต่างกันมาก แต่ในเรื่องของการปรับแต่งเสียง เจ้า Vernus จะให้เสียงที่ชัดเจนและแม่นยำกว่า รายละเอียดเยอะกว่า เสียงนุ่มนวลและอุ่นกว่า โดย Dunu Vernus จะถูกผลิตเพียง 100 ตัวทั่วโลกเท่านั้น ส่วนข้อมูลจะมีอะไรเพิ่มเติมต้องรอติดตามชม แล้วมาต่อกันกับข่าว รออีกไม่นานกับหูฟังไร้สายตัวแรกของ Dunu Dunu ได้ทำหูฟังไร้สายตัวแรกออกมา รูปร่างหน้าตาสวยงามน่าใช้มากๆ นั่นก็คือ Dunu DTW1000H เป็นหูฟัง hybrid driver ใช้ 1 driver dynamic และ 2 balanced armature มีไดอะแฟรมเคลือบเบริเลียมขนาด 7.5 มิลลิเมตร ใช้ชิป Qualcomm QCC 5000 เชื่อมต่อได้รวดเร็ว รองรับ aptX body หูฟังทำจากโลหะสีดำ ดูเรียบหรู มีไฟบอกสถานะที่ด้านหลัง สามารถใช้งานได้ยาวนานถึง 40 ชั่วโมง เคสชาร์จด้านในมีสีดำ texture เข้ากันได้ดีกับตัวหูฟัง ส่วนด้านนอกทำจากหนังสีน้ำตาลปั๊มตา Dunu รองรับการชาร์จไร้สาย โดย Dunu DTW1000H จะเปิดตัวในวันที่ 8 เมษายนนี้ และมีราคาราวๆ 1,980 หยวน แล้วมาต่อกันกับข่าว Hiby เตรียมเปิดตัว Hiby R5 Mark II กลางเดือนเมษายนนี้ โดย Hiby R5 Mark II เป็นเครื่องเล่นเพลงตัวใหม่ล่าสุดของ Hiby เป็นรุ่นอัปเกรดจาก R5 เดิม โดย Hiby ได้เปรยออกมาว่าจะใช้วงจรขยายเสียงแบบ Class A ซึ่งจะให้การบิดเบือนเสียงแทบจะเป็นศูนย์ เสียงจะมีความลื่นไหลมาก และไม่มีเสียงแทรกเวลาเปิดปิดเครื่อง ให้การตอบสนองเสียงที่ดีมาก และเพื่อให้ผู้ใช้ดื่มด่ำกับเสน่ห์ของแอมป์ Class A อย่างเต็มที่ Hiby จึงพัฒนาและแก้ไขข้อบกพร่องต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องขนาด ราคา การกระจายความร้อน ให้สามารถติดตั้งใน Hiby R5 รุ่นแรกได้ และใน Hiby R5 Mark II นี้ จะใช้วิธี Push Pull และ Stage Output จะใช้โหมดการขยายกระแสของตัวเก็บประจุทั่วไป กำลังขับ Output ต่ำ แรงดัน Output ได้รับผลกระทบน้อยลง และมีการตอบสนองที่ดีขึ้น ตอบสนอง dynamic ขนาดใหญ่ได้ และในขณะเดียวกัน แรงดัน Offset Output แทบจะเป็นศูนย์ทำให้พื้นหลังดูสงัดมากยิ่งขึ้น และเพื่อให้ได้แรงดันเสียงที่มากขึ้น Hiby R5 Mark II มีวงจรแอมป์ Class A แยกแบบ balance และทดสอบเทียบกับ DAC เพื่อให้การได้ยินสอดคล้องกัน และนอกจากนี้ เนื่องจากความร้อนของวงจรแอมป์ Class A มีขนาดใหญ่มาก Hiby จึงมีฟังก์ชันชดเชยอุณหภูมิ เพื่อทำให้สถานะการทำงานของวงจรแอมป์มีความเสถียรมากยิ่งขึ้น โดยคาดว่าความร้อนเครื่องอาจจะเท่ากับ R8 เลยทีเดียว โดย Hiby R5 Mark II มีกำหนดเข้าไทยช่วงปลายเดือนเมษายนนี้ และมีราคาราวๆ 450 ดอลลาร์สหรัฐ แล้วมาต่อกันกับข่าว Cayin เปิดตัวสินค้าใหม่ในงาน CanJam โดยในงาน CanJam ปี 2022 ที่สิงคโปร์นี้ ทางแบรนด์ Cayin ได้เปิดตัวสินค้าใหม่ล่าสุด เป็นแอมป์หลอดระดับเรือธงสุดหรู Cayin HA 300 MK2 อย่างเป็นทางการ ซึ่งเป็นรุ่นอัปเกรดจาก HA 300 โดยจะมีสเปคคร่าวๆดังนี้ มีตัวขยายสัญญาณแบบ Class A Transformer และ Single End Diode โดยจะจับคู่กับ 300B Direct Heat Diode เพื่อเป็น Output Tube และจับคู่กับ 6SN7 เพื่อเป็น Driver Tube ส่วนวงจรขยายเสียงของหลอดทำงานแบบ Single End พอร์ต Output จึงมีทั้งแบบ 3.5 Single End XLR 4 pin 4.4 Balance และขั้วต่อสำหรับลำโพงอีก 1 ชุด โดย Cayin HA 300 MK2 จะมีราคาวางจำหน่ายราวๆ 4,399 ดอลลาร์สหรัฐ แล้วมาปิดท้ายกันกับข่าว จริงหรือหลอก ข่าววัน April Fool Day เริ่มต้นด้วยแบรนด์ FiiO ทำเอาแฟนๆอกสั่นขวัญแขวนกันเล็กน้อย เมื่อ FiiO เผยสเปคหูฟังไร้สายตัวใหม่ในวันโกหก นั่นก็คือ FiiO FW5 นั่นเอง คุณเจมส์ผู้ก่อตั้ง FiiO ได้ให้ข้อมูลว่า เป็นหูฟังที่ได้รับการพัฒนามาเป็นเวลา 3 ปี ใช้ driver จากค่าย Knowledge ที่พัฒนาขึ้นเองเป็นพิเศษ ใช้ชิป DAC ระดับเรือธงอย่าง Qualcomm QCC 5141 และชิป AKM AK4332 ให้ความผิดเพี้ยนต่ำอยู่ที่ 0.0014% มีอัตราส่วนต่อสัญญาณรบกวนสูงถึง 108 เดซิเบล และมีช่วง dynamic คือ 104 เดซิเบล ซึ่งบรรลุประสิทธิภาพเสียงพื้นฐานของไฮไฟ มีอัตราส่วนส่งสัญญาณ 24 บิต 96 กิโลเฮิรตซ์ Snapdragon Sound และ 24 บิต 69 กิโลเฮิรตซ์ สูงถึง 900 กิโลบิต per second LHDC และมีปุ่มที่ด้านข้างของหูฟังสำหรับควบคุมการทำงาน โดยเราขอรับรองว่าข่าวนี้เป็นข่าวจริง มาต่อกันที่ See Audio ปิดกิจการซะแล้วสำหรับ See Audio โดยมีหนังสือแถลงการจากเพจทางการว่า ทางบริษัทกำลังเข้าสู่การล็อกดาวน์และกำลังปิดกิจการในวันที่ 30 กุมภาพันธ์ ปี 2023 ซึ่งจะเปลี่ยนชื่อจาก See Audio เป็น Spice Audio เนื่องจากความขัดแย้งที่เกิดขึ้นของพนักงานระหว่างตั้งวงกินหม้อไฟ มาต่อกันที่ Hiby เป็นโจ๊กเล็กๆ จากทางแบรนด์ Hiby โดยประกาศให้พนักงานทำงานในวันเสาร์ต่อ ดูแล้วก็กลายๆ bad joke อยู่เหมือนกัน เพราะว่าพนักงานคงมีร้อนๆหนาวๆกันบ้าง แล้วมาต่อกันกับข่าว Dunu Titan S โฉมใหม่ อย่างที่เราคุ้นเคยกัน body ของ Dunu Titan S นั้นจะมีสีเงินอมเทา แต่ในเร็วๆนี้ข่าววัน April Fool Day Dunu ได้ปล่อย Dunu Titan S ที่สวยงามกว่าเดิม body เป็นสีเงินเงาวับราวกับกระจก สะท้อนแสงได้ดี มาพร้อมกับท่อนำเสียงสีแดงสุดโฉบเฉี่ยว เก๋เท่ไปอีกแบบ ปิดท้ายข่าววันโกหกกับแบรนด์ KZ โดย KZ เปิดตัวหูฟังใหม่ KZ EDA ในวันโกหก ใช้ driver dynamic ระดับเรือธง ให้รายละเอียดแต่ละย่านที่มีประสิทธิภาพ ให้เสียงสไตล์ V-shape ถูกปรับจูนให้มีเสียงที่แม่นยำ โดยมีเสียง 3 สไตล์ให้เลือก 1. สีดำ เน้นย่านเบสหนักๆ 2. สีขาว ให้เสียงที่สมดุล 3. สีฟ้า เน้นรายละเอียดสูง แต่เราขอรับรองว่าข่าวนี้เป็นข่าวจริง ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับสรุปข่าวประจำสัปดาห์ หากชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ